โรคฮิตมนุษย์ติดจอ คุณกำลังใช้เวลาหน้าจอต่อวันนานแล้วมีอาการไม่สบายตา ปวดหัว การโฟกัสภาพช้าลง ตาแห้ง ร่วมกับมีอาการปวดคอบ่าไหล่อยู่หรือเปล่า นี่อาจเป็นอาการแสดงของกลุ่มอาการ Digital Eye Strain หรือ Computer Vision Syndrome ได้นะครับ เพราะเวลาที่เราใช้สายตาระยะกลางถึงระยะใกล้ อย่างเช่นการใช้งานคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟน เพื่อให้ภาพคมชัดระบบการเพ่งของตาจะต้องทำงาน หากใช้งานโดยที่ไม่ได้พักสายตาเลยระบบการเพ่งนี้ จะทำให้กล้ามเนื้อตาทำงานมากกว่าปกติ ซึ่งจะนำมาซึ่งการล้าตัวของกล้ามเนื้อตาได้ อาจเกิดร่วมกับสภาพแวดล้อมในการทำงาน แสงสว่างไม่เพียงพอ ท่านั่งไม่เหมาะสม โดยเฉพาะในคนที่มีค่าสายตาแม้จะเป็นค่าสายตาที่ไม่ได้เยอะ หากไม่ได้รับการแก้ไขและมีชั่วโมงการใช้สายตาต่อวันนานเท่าไหร่ อาการก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ สำหรับวิธีการที่จะช่วยลดอาการตาล้าจากอุปกรณ์ดิจิตอลนะครับ คือ หนึ่ง ทุกๆ ยี่สิบ นาทีที่เราใช้สายตากับหน้าจอให้พักสายตาโดยการมองไปที่ระยะ ยี่สิบ ฟุต หรือประมาณ หก เมตร เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีนะครับ สอง จัดสภาพแวดล้อมในการทำงานให้มีแสงสว่างที่เพียงพอ และท่านั่งที่เหมาะสม และ สาม หากคุณมีค่าสายตาแม้จะไม่ได้มาก แนะนำให้ตรวจสายตาอย่างละเอียดเพื่อแก้ไขการมองเห็น เพื่อช่วยลดปัจจัยการเกิดอาการ Digital Eye Strain ตามมาได้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ และคลิปหน้าจะมีสาระความรู้ทางสายตาเรื่องอะไร อย่าลืมมาติดตามกันนะครับ